เจอ Unlimited Blade Work โอ้โห เฮ้ยอาวุธมาโอ้โห ตายกลางอากาศตายกลางอากาศ อยู่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยลองเอาใส่ข้อมือนี้ใส่ได้ป่ะ โอ้โหเฮ้ย โอ้โห อยู่ในข้อมือ integrate กับตัว integrate กับตัวครับ นี่อันนี้อยู่ในข้อมือนะ โอ้โหอยู่ในข้อมือก็ทะลุ หายไปไหนละโอ้โห อะไร บักเจอบัก เจอบักดึงดึงอาวุธหายอาวุธบักโอ้โหโอ้โห นี่ไม่ใช่ท่าพิเศษนะ เจอ Unlimited Blade Work โอ้โห สุดยอด ปล่อยพลังไป นี่นี่ super power สัสๆบุกเข้ามาสิบุกเข้ามา ไม่กล้าเดินเข้ามาเด้ไม่กล้าเดินเข้ามาเด้เฮ้ยเอาเฮีย เปลี่ยนแกนเฉย โกยก่อนจะโยม Welcome ครับทุกคนวันนี้ จะมาเล่น Half-Life Alyx เวอร์ชั่น ยิงปืนไม่เอานะจะมาเป็น Jedi นะผมจะมี add-on ที่ชื่อว่า Jedi Alyx Lightsaber Training นะครับ ก็จะมาเริ่มเล่นเกมใหม่เลย นะ จะเริ่มที่สล็อตใหม่ ใน map ที่ชื่อว่า Jedi Arena นะครับ มา มาลองเล่นกัน โอ้โห มาแล้วนะครับ ผมจะหยิบอาวุธขึ้นมานะครับ เรามี Light Saber ให้เลือกหลายแบบครับ มีแบบที่หนึ่งนะ เป็นแบบดาบคู่ มา stand จิ้ม จิ้มก็ได้อีกด้านหนึ่งควงเล่น ลองปาดิอือโอ้โหกระเด็นไปนู่น เฮ้ยเพิ่มเซ จับ จับแล้วปาดิมาจะมาอะไรนู่นมาอะไรนี่ ขอเอาดาบอิมบามาลองหน่อย โคตรยาว อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ผมตีไมโครโฟนตัวเองร่วงไปนะครับ แค่มีอยู่สองอันเมื่อกี้โดนเลือดลดไปนิดนึงนะครับ ขอฮิวนิดนึง ฉีดมาที่แขนครับ โอเค ลองไปแล้วเดี๋ยวเราลองดาบ saber ธรรมดาดูนะครับ โอเค ก็เราสามารถโยน รับกลางอากาศได้ด้วยความแม่นยำนี่นี่นะครับ ปาเข้าไป ดึงกลับเข้ามาอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดึงไม่กลับหลุดจอ อาวุธสำรอง ดาบของบังไคครับใครดูเรื่องบีบอ่ะเฮ้ยฟันไม่ได้ลบ ฟันเออ อย่างบักๆอยู่นะ เจอกันหน่อย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย อืม เราเป็นนักปาหอก อือโอ้โห ใช่ไหม ปาไม่ไป เฮ้ย อือมา มา มาดาบคู่โจมตีพร้อมกันสองด้านเหรอสองด้านเหรอเราไม่กลัวนี่ ฟบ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 ขอลองปาดิ อือ นี่เอ้ยหลบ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  ปาเข้าไปโอ้โหโดนเกาะเนี่ยช่วยได้ ช่วยด้วย Jedi Jedi จะมาร้องงี้ไม่ได้ เรานี่ ตายหายหมด ฮ่าฮ่าเมื่อกี้ข้าแกล้งเล่นอือตายกลางอากาศนะครับ เฮ้ ใครจะมาสู้กับฉันอีก มา โอเคครับไปต่อ มีอะไรให้เราเล่นอีก ปึ๊บ อะไรรออยู่กลางอากาศเฮ้ยเจอคน อืม อืม เฮ้ยโอ้ย มาทีเผลอแล้วเนี่ย มาสิมาสิมา ข้างหลังมา เฮ้ยไปลองฟันคนเนี่ย เจอใครวะเนี่ย เปลี่ยนไปถือมือขวาเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  เจอกับกอร์ดอนฟรีแมน Hello Mister Freeman Hello Mister Freeman เริ่มคล่องขึ้นแล้วโอ้โหกระเด็นไปสุดจอ มาท่าค่อยเท่ขึ้นมาหน่อยนะครับปุ๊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 บไหน Mister Freeman โอ้โหอ้าวอ้าวโถ่เอ้ยเป็นโมเดลหลอกๆนะครับ เคเคเราจะฆ่าให้หมดแล้วนี่อยากตายผมไม่อยากปาเท่ๆแบบคมสว่างจัดฆ่ามันสักทีโอ้โห โอ้โห สวยแล้วสวยแล้วอาวุธไปนู่นโอเคครับจบคลิปแค่นี้ก่อนอย่าทำอะไรผมนะ ปล่อยด้วยปล่อยด้วยอืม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 โอ้ยโอ้ยเออ
Alyx? Alyx!